ดูซิว่าจะจะรวย
นี่สังเกตได้ว่าทางด้าน EVOS เนี่ยเขาจะไม่สนใจตัวของ Orient Soul เลยเนาะนะครับของด้าน Clutch Gamer ก็ปล่อยไปเพราะว่ามีแผนที่ดีในการจัดการครับผม
ใช่ครับ คือเหมือนเขาน่าจะตัดเตรียมแผนไว้แล้วแหละกับการปล่อยไปเลยนะครับ สังเกตว่าตัวที่แบนเนี่ย จะแบนตัวของทางด้านฟิโอล่าหนึ่งตัวกับคาตาลีน่านี่จะน่าจะเป็นตัวทีเด็ดของลามิล่าอีกตัวนะฮะ
ครับตอนนี้ก็เลือกเหมือนเดิมทุกอย่าง
แล้วก็อีกสองพิกถัดมา
เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือน
ใช่ครับ
mirror match เลยครับเหมือนเขาไป fix เรื่อง timing หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
น่าจะถ้าอย่างนั้นจะต้องแก้เรื่องของ gameplay และแผนแล้วแหละครับ ถ้ายังเลือกตัวแบบเดิมแบบนี้ฮะ
อืม ครับแต่อาจจะเป็น last pick surprise หรือเปล่าครับ
ไคสะกับ บรอมครับ แล้วคลัตก็ยังคงเล่นวายกากัตจันหน้าเหมือนเดิมอีกครับ โอ้โห pick สุดท้ายของลามิล่าตึงเลยครับ
อืม
อย่างนี้ เกมเมื่อกี้เกมแรกเอเรนโซไม่ work เท่าไหร่ฮะ ยังไงครับ ตัวของ EVOS ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พี่แบงค์ครับ เหมือนเดิมเลยห้าตัว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมอืมเฮ้ย
เอาละฮะ
เอาละฮะจะเปลี่ยนหรือเปล่าซิเนีย
เราจะได้เห็นทีโม่หรือเปล่าฮะ <laughs> อาจจะไม่ใช่ครับ
น่าสนใจ
อาจจะรอเปลี่ยนตัวช่วงสุดท้ายนะครับ
เอสเรียลฮะ
เลี้ยวมาเป็นเอสเรียว carry ครับ แล้วอย่างนี้ก็น่าจะเป็นคอกี้ที่อยู่เลนกลางครับ
โอ้
ใช้แผน double carry แทนครับ อย่างนี้ โอ้มันอย่างนี้มาแนวคือคลาสเกมเมอร์ต้องการเวลาแล้วครับพี่แบงค์รู้จัก line up แล้วมีตัว carry ที่ต้องการฟาร์มถึงสองตัวครับ ทั้งคอกิและเอสเรียวครับ ใช้ของทั้งคู่ฮะ
ครับ
ต้องการเวลาต้องการเงินครับ
และ
ส่วน EVOS เล่นได้แทบจะแบบเดิมเลยครับโมมูเปิดง่ายๆ แล้วเพื่อนก็ตามมา ถมด้วยซีซีต่อนะฮะ
ครับผม
ต้องดูว่าเกมนี้ครัชจะยื้อเวลาให้ทั้งคอกิและเอสเรียวได้ฟาร์มจนถึงจุดที่เขาต้องการหรือเปล่า
อืมงานหนักนี่จะไปอยู่ที่ทางด้านวายหรือเปล่าฮะที่ต้องเดินเกมใช้ Space ครับผมให้ทางด้าน double carry ของ Clutch Gamer นี่ที่จะที่จะทำให้เข้า condition กลางเกม
อ่า
late game ให้ดีที่สุดนะฮะ
ใช่ครับ อาจจะต้นเกมอาจจะต้องพึ่งวายกับกากัสค่อนข้างหนักครับเกมนี้ในการหนุนให้ carry ทั้งสองตัวได้มีตังค์ อย่างที่พี่แบงค์บอกไว้นะครับ
ครับและอย่างนี้คือเขาเขาจะก็จะชน Objective ไหวเลยครับ เพราะว่า Wild Rift นี่คือต้องต้องชน Objective แบบสี่นาทีสามนาทีนี่ต้องเอาแล้วนะ
ใช่ต้องรอดูกันครับ ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเขาอาจจะมีสิทธิ์ที่จะปล่อยมังกรตัวแรกหรือตัวที่สองได้เลยครับ เพื่อ
ครับ
เอาเวลาไปทำอย่างอื่น เอาเวลาไปฟาร์มหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่อนข้างน่าสนใจครับนะฮะคือถ้า late มาก็มันได้ใจครับทางด้าน Clutch Gamer ครับเราดูครับเลนบนครับอ่า Triple ครับผมเชิญกันไปนะฮะส่วนทางด้านของ Waldus ครับยังไงดี
ใช่ครับซินเนียทำแผนเดิมเลยครับ
มีเหมือนเดิมครับ
ลากไก่ออกมาให้วาดัสได้เคลียร์ช้าลงครับ แล้วก็กลับเลนช้าครับ
อืม ว้าว
โอ้นี่เป็น trick เลยนะสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นวิธีการสู้กับมูมูป่านะครับเพราะมูป่าชอบเก็บ
ครับ
buff แล้วก็ไปเก็บไก่ต่อนะ ถ้าไก่โดนลากออกมามันก็จะ
อ๋อ
reset แล้วไม่แล้วก็เลือดตีเลือดไม่ลดนะครับ
อืม
ไปพักหนึ่งเออประมาณนั้นนะฮะ
ครับผม เรียกว่าเสีย timing ไปแบบ สิบห้าวิยี่สิบวิเลยนะผมว่าคือแบบคือหลายคนอาจจะเห็นว่าน้อยนะแต่คือ วาริฟนะครับนะฮะมันต้องเป๊ะจริงๆครับ ความเป๊ะความอะไรในเกมการแข่งขันนี่ต้องทำให้ดีครับผม
ใช่ครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าทิปเปอร์ไปแอบขโมยหลุมไหนมาหรือเปล่านะครับเสียเลือดไปพอสมควรนะฮะ
อืม
เลนล่างก็เป็นเลนที่เช็คดีเอ็มน่าจะเล่นหนีได้ง่ายกว่าเกมที่แล้วครับเพราะเอสเรียเป็นตัวที่เราขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวอยู่แล้ว
ครับ อ่าฮะ
นะครับ
เกมก่อนหน้านี่เจอทั้งบรอมทั้ง
อาเคนชิกโดดหนีได้ฮะ
<laughs> ทางฝั่งไคสะนี่โฟกมาแบบไม่อยู่แล้วเช็คดีเอ็มนี่น่าจะแบบต้องต้องต้องบอกเพื่อนเลยฮะว่าโอ้เลนนี้ไม่ไหวจริงเลนนี้หนักนะตอนนี้เขาก็ fix ใหม่ครับผมเป็นการแบบปรับนะฮะการยืนเลนกันอีกทีหนึ่ง ดีขึ้นเห็นทันตาแล้วฮะ
ใช่ครับก็เลย สังเกตว่าอยู่ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับอย่างที่พี่แบงค์บอกจริงฮะ กลายเป็นเลนชนชนทรงทรงอย่างนี้นี่คือสิ่งที่คัดต้องการเลยครับคือเลนฟาร์มเรื่อยๆเสียเวลาให้
ครับ
ให้คัดได้ฟาร์มไปนานๆนะครับ
อืม
ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างนี่ต้องบอกว่า late game เจอคัดแน่นอน
ครับผม รอดู Objective ครับแต่ตอนนี้ถ้าดูการเงินแล้วทางด้าน EVOS ก็ไม่ได้ฉีกมากผมเพราะว่าไม่ได้กดดันเลนได้ดีเท่าเหมือนเกมแรกแล้วตอนนี้เข้ากลางมาต่อครับ
แต่
Y ยังไงดี knock up ขึ้นมาครับ จี โฟร์ ทางด้าน Y นี่ต้องจ่ายแฟลตออกมาอุ้ย
โอ้โห แฟดออกสองคนครับเมื่อกี้
เกือบแล้วฮะ
จี โฟ แฟดลาก วายเข้าไปยกในในป้อมตัวเองนะครับ วายก็เลยต้องเสียแฟดออกรวมถึงกับแฟดฮอกกี้ด้วยเมื่อกี้ที่ต้องหนีวาดัตที่มาเติม
ครับ <laughs> เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วฮะ
อีกแล้วครับโอ้โหซิเนีย มาวนเวียนอยู่ตรงหลุมไก่อะบูบูอีกแล้วครับ
ครับ
เออไม่จบไม่สิ้นนะคู่นี้
อาโมโม เอาน่าจะเหนื่อยฮะเกมนี้แต่ก็นั่นแหละครับหนึ่งล็อกดาวน์ผมต้องระวังแล้วด้านล่างนี่ผมแคสตาร์นี่เกือบเป็นลมครับแล้วได้เช็คดีเอ็มโดนสไตร์กลับหรือเปล่าเว้ยวอร์ดเยอะมากผมในบุชแต่ตอนนี้ครับมิราเคิลบรอมไล่กดดันย้ำต่อเจ็บหนักนะครับทางด้านเช็คดีเอ็ม
โอ้โหแกสตานก็โดนโดนไล่อัดเหมือนกันครับในจังหวะที่มิราเคิลไม่อยู่เลนนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ได้อยู่เลนกันง่ายๆนะ
จ่ายบาเรียกันยับนะ
ใช่ฮะ ตรงกลางก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วชนหมัดตรงนี้
อ่ะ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 จีโฟ ว่าไงครับผมและตอนนี้ทางด้าน จี โฟ เรียบร้อยไปฮะน่าคาชเกมไม่ได้ first blood ไปครับ
เป็นจังหวะธรรมชาติครับคือจังหวะย้ำคนเสียแฟดนั่นเองครับโอ้โหเมื่อกี้มาดักต่อยตรงนี้ฮะ
โอ้
ได้คิวไปคืนครับถือว่าเปิดสวยครับคัตเกมเมอร์
ไปอยู่ในตรงโซนที่แบบมุมอับด้วยนะเมื่อกี้ก็ตัดสินใจได้ดีครับ Clutch Gamer นะฮะทามมิ่งมา และตอนนี้ Inferno มาครับ Dragon
อ่ามีเสียงคอกี้เก็บแพ็กเกจมาจากบ้านด้วยครับ แล้วมังกรตัวนี้เป็นมังกรดันเป็นมังกรไฟซะอย่างนั้นด้วย
<laughs>
โอ้โห
อืม
คือที่เราบอกไปว่ามังกรปล่อยได้เนี่ย แต่มังกรไม่ที่ไม่ควรจะปล่อยเลยคือมังกรไฟครับพี่แบงค์ เพราะมัน buff เรื่องของ
ครับ
damage ทั้ง เอ ดี เอ พี นะ
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะไม่ยอมกันนะครับมังกรตัวนี้
ครับ Mountain ได้ Ocean พอได้แต่ว่า Inferno นี่หนักอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมังกรไฟนี่ไม่ได้เลยครับ แล้ว EVOS เลือกเปิดก่อนอีกแล้วครับ
อ่าฮะ
แล้ววายง้างมาต่อยโดนครับจังหวะนี้
อุ้ย ครับ knock up ใส่ขึ้นไปทางด้านตัวของฝั่งวันบายวันนี้โอ้โหฮะเชิญ ultimate เข้าไปครับผมแล้วยังไงต่อดีทางด้านตัวของฝั่งรามิล่าครับผมโดนไปเหมือนกันพยายามจะหนีครับรามิล่าแต่โดนครับสวนเข้าโถไปวอลดันครับผมล็อกที่ดีเหมือนกันฮะเรียบร้อยไปสองครับทางด้านของคลัชเกมเมอร์ผมและตอนนี้มังกรยังเอาไม่ได้ครับผมเพราะว่าแซมเคิลยังโซนอยู่ครับ
ใช่ครับอาจจะมาเติมช้านิดนึงครับ แต่ก็เบรกการเอามังกรไฟไปได้โดยยอมจ่ายคิวโยตัวเองยอมตายไปบ้างครับสำหรับคัตเกมเมอร์
ครับ
ภาพช้านี่ครับ
เดี๋ยว replay ครับ
วายเข้าไปเปิดก่อนเลยครับ พยายามจะเบรกไว้ดึงจังหวะรอเพื่อนครับ คอกี้มาใช้แพ็กเกจวาคารี่ไปครับ ดีดตัวออกไปจากไฟวายเสีย จี เอ ครับ ตรงนั้นแล้วลุกขึ้นมา แต่เพื่อนอะโดนลุมตายไปแล้วอะ
โอ้โหแล้วก็ตัดกลับมาเหมือนภาพ replay อีกรอบผมแต่ตอนนี้ replay มันไม่เป็นดังเดิมครับบรอมพยายามจะบล็อกไว้อยู่แล้วถึงได้ดู blue team ได้ผมอินเฟอร์ดักก็ไปจับล็อกลงมาจังหวะนี้ครับผมทำได้สวยผมแล้วก็โถมกลับเข้าไปครับ
โอ้โห
EVOS ปาดกันเข้ามาผมที่ดูทิปเปอร์ครับเรียบร้อยไปแล้วครับซิเนียกับทางด้านตัวของฝั่งเซฟเกอร์จะตาย สลิกมาเรื่อยๆผมทิปเปอร์ทิปเปอร์จะเอาหน้าไปแน่ผมจะเปิดโล่มาย้ำต่อฮะรอดไปได้ครับ
โอ้โห เมื่อกี้ถ้าภาพช้าผม ถ้าผมมองไม่ผิดครับพี่แบงค์ผมเห็นวอร์ดัส stun ห้าตัวเลยนะครับ
โอ้โห
ulti คือโดนร้อยเปอร์เซ็นต์โดนทุกคนเลยครับเมื่อกี้
ครับผม
แล้ว fight ก็พลิกอีกแล้วครับ จาก stun อามูมูอะ
<laughs> อืม เดือดจริงๆครับอาโมมูตัวนี้ฮะ ultimate cooldown นานแต่ว่าแบบนะฮะ มันแบบเอฟเฟกต์ทุกอย่าง
จับทั้งจอนะครับ
ใช่
นี่ครับมาดูภาพช้ากันครับ
นี่ครับ ดูที่เท้าดูที่เท้า
อามูมูรอจังหวะอยู่ครับวาดัสแล้วแฟดมานี่ครับ ล็อกห้าตัวจริงๆครับ
โอ้จริงๆฮะ
แล้วเกมก็เปลี่ยนเลยครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่าตัวเองจะตายไปแต่เพื่อนที่เหลือเล่นง่ายง่ายเลยครับ
<laughs> Curse of the Sad นะครับผม โอ้จริงๆครับ
โอ้เลนล่าง
เศร้าสร้อยกันหมดฮะโอ้ยแซมเคลโดนเฉือนฮะไปฮะเซนคามิล
แต่เกมนี้เงินไม่ได้ต่างเหมือนเกมแรกครับพี่แบงค์ตอนนี้เงินทรงๆอยู่ห่างกัน
ครับ
สองพัน ยังพอไหวที่จะพลิกไฟได้อยู่ครับ
อืม
และจริงๆเป็นทีมที่เป็นเป็นทีมที่ double carry เงินตามพันหนึ่งนี่ยังพอรับได้นะ เพราะเขาต้องใช้เวลาครับ
ครับผม
ถ้าต้นเกมก็เสียเปรียบหน่อย late game เขาก็ยังพอกู้ได้ฮะ
เข้ามาครับตรงด้านเลนบนครับผมเช็คเดียมคน contest ครับโซนกันอยู่นะฮะน่าจะต้องเอาเลยฮะ object ด้านบนครับ Rip Horror ถือว่า Object Object นี่คือ contest กันนานมากฮะเจ็ดนาทีแล้วผม ยังไม่ได้ไปเยอะเท่าไหร่ครับโอ้โหแต่ตอนนี้เข้าเลยครับ
ใช่ครับช้าครับ แต่ใช่ฮะแล้วคลัชเลือกเปิดลิฟต์ EVOS ปล่อยแล้วครับอย่างนี้ดูจากท่าทางเพราะมีการแยกทิปเปอร์ไปดันแล้วครับแล้วก็ให้ตัวของโอเรียนากับอามูมูมาพยายามจะขโมยบูแทนครับตัดทรัพยากรอย่างอื่นแทนฮะ
ครับผม ครับ
เรียกว่าใช้เวลาคุ้มค่าครับไม่ได้ปล่อยให้ถูกเสียเจ้าที่ไปเปล่าๆนะครับ
ครับผม space กันได้ดีนะครับจังหวะนี้
รอแล้วครับ EVOS เหมือนจะอยากมีปัญหาครับตอนนี้อามูมูเดินนำมาแบบนี้ครับแล้วจับ
อ่ะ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 แล้วก็จับแล้วครับเฮกเทคไปครับเรียบร้อยฮะเต็มเต็มครับผม
ก่อนแล้ว
ไม่รอดฮะแซปเคียวครับผม แล้วก็ hit and run เลยครับ คานแล้วก็ไปครับ
จับสวยจริงครับแล้วแยกดันต่อทันทีครับทิปเปอร์มาเตะป้อมเลนข้างที่ว่างอยู่ครับ
ครับสู้ได้ยากสู้ได้ยาก
โอ้ถ้ายังเล่นแผนแบบนี้คลัตชจะเหนื่อยเอานะครับเพราะเงินจะเริ่มทิ้งแล้วครับตอนนี้ห้าพันเรียบร้อยฮะ
ครับ อือหือตอนนี้วัน by วันนะผมหาเหยื่อฮะ pick off ลงไปแถวโซนมังกรครับ ส่วนตรงกลางนี่คอกี้ครับผมยังยงคงลงอยู่เรื่อยๆฮะ
ใช่ครับคอกี้บิวนี้น่าจะ
เรน่าจีโฟ
น่าจะเป็นตัวของไทฟอนแล้วก็เบลอเรื่องคิงต่อนะครับเห็นมีการขึ้นดูดเลือดเล็กมากับ
ครับ
dagger แบบนี้นะฮะ
สแกนเช็คก่อนนะครับทางด้านวอลดัส จี โฟ หาจังหวะครับ แต่ตอนนี้ก็รอไคซ่าแล้วก็คามิลอีกเดียวครับอุ้ยแต่ skill check bush ก่อนทางด้านเอ่อ EVOS ได้ดีมากนะสามารถดึงระยะได้ดีจะจัดเลยครับ
ใช่ครับแล้วมีการมากดลิฟต์ทิ้งไว้เพื่อให้ตัวเองได้ timing ในการลงไปเอามังกรครับแต่บอมเหมือนจะหลงหรือเปล่าอื
โอ้แล้ว จะ
ม
รับ skill ไปเยอะครับบรอมเหมือนล่อซื้อครับตอนนี้
ใช่ครับแต่ข้างบนเป็น space ครับพี่แบงก์แล้วจับเลยครับตรงนี้
อุ้ย แล้วโอ้โหวอลคีใส่เข้ามาหรือเปล่าทางวายครับผมนะตกเข้าไปแล้วก็ยังไงต่อน็อกมาครับทางด้านของบรอมครับยังคงบล็อกไว้อยู่ครับผมสลิงออกครับทางด้านของทริปเปอร์ครับเกือบไปแล้วผมวายตอนนี้ฮะอันติเข้ามาครับ
โอ้โห คัดเมื่อกี้ไม่มีความลังเลเลยครับในการที่จะเปิด
อ้าว
pick off จี โฟร์ ให้ไวที่สุดครับ
ครับผมนี่ก็เหินเข้ามาแอสเซลแอนด์แบตเตอรี่
แล้วก็หันหน้าไปหามังกรนะ
มอลเทนดากอนครับผมเป็นของนันคลัชเกมเมอร์ครับ คิดว่าตอนนี้ทางฝั่ง EVOS เงินก็นำนะ แต่ว่า Clutch Gamer นี่ก็พยายามเอา Objective ครับ เรื่อยๆฮะ ด้านบนโดนขัดหรือเปล่าวับ ไงหรอ
ไม่ทันครับเมื่อกี้เขา warp กลับไปก่อนแล้วนะฮะ
อืม
เราจะเราอธิบายนิดนึงนะกันนะนะละกันนะครับสำหรับ
ครับ
mechanic การ warp นะนี่ในเกม League of Legends นะครับพอถึง
อ่า
warp ถึงเวลาช่วงหนึ่งเนี่ยมันจะมีช่วงที่ไม่สามารถขัด warp ได้แล้วนะครับในช่วงเสี้ยวสุดท้ายของการ
ศูนย์จุดห้าป่ะครับ
teleport นะอ่าใช่มันจะ cancel warp ไม่ได้นะครับเมื่อกี้ก็เป็นช่วงเวลาแบบนั้นนะ
อ่า ใช่ครับ สำหรับใครที่ อุ้ย อ้าว
เอาตายไปเลยครับเช็ค
ไคซะครับผม
ดี เอ็มประมาทครับโดน
เฮ้ย
จี โฟร์ ฆ่าในป้อมเลยครับ
โอ้โห เรียกว่า solo queue เลยทีเดียว
ใช่ครับวายมาเคลียร์ไว้โอ้แล้วโดนดึง
เอา อุ้ยเกือบฮะ one by one บอกนะการ teleport กลับนะฮะ ยังไงก็ก็รอ timing ดีๆ ก็ถือว่ากลับได้ผมนะ ไม่โดนขัด แต่บางคนนี่ถอยไปสุดนี่ก็อาจจะเสีย
ใช่ครับ
timing เยอะนะฮะ
เออต้องเลือกตำแหน่งให้ดี
ทริปเปอร์ผม ใช่
ครับ
group up กันมาตรงกลางครับทางด้านของ EVOS
เหมือนอีโวอยากจะรีบ
เคลียร์ minion กันไปก่อน
บีบเวลาไม่ให้คัดได้ฟาร์มแล้วครับ
อืมเชเลตไปฮะ
เริ่มดันรวมตัวกันดัน turret ครับเพื่อทำให้ไม่มีพื้นที่ให้คัดได้เหลือที่ฟาร์มอีกแล้วฮะพี่แบงค์ฮะ
ครับ ยากไหมฮะ ยากไหมครัชกะว่าจะ late ครับผม ตอนนี้โดนทิ้งแล้วฮะ บารอนครับ ลุยเลยหรือเปล่า
ยัง ยังจ้องจ้องอยู่ครับยังไม่กล้าเปิดบาลอนเต็มๆครับ
<laughs>
EVOS กลัวพลาดครับ
ครับผมชิปเปอร์ยังอยู่อยู่ด้านล่างนะ
บาลอน ใช่ครับแล้วต้องบอกว่าบาลอนใน Wild Rift เนี่ยเป็นขึ้นชื่อครับว่าเป็นหลุมปรับสมดุลครับพี่แบงค์
โอ้โห
มักจะมีเกมการพลาดครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่การเปิด objective นี้ครับทั้งสองฝั่งเลยยังใจเย็นที่จะไม่รีบเปิด objective บาลอนนะฮะ
อยู่ดีๆเกมที่นำอยู่อาจจะกลับมาเท่ากันได้หรือว่าแพ้ไปเลยก็มีนะฮะ
ใช่ครับถูกต้องถูกต้องแบบนั้นเลยครับอ้าวแล้วตอนนี้บันไปวันโอ้โห
โอ้โหยังเอาเอาเอาแล้วทางด้านตัวของฝั่งชิปเปอร์อยู่ไกลครับผม
หันมาสวนยังไงครับ
แล้วนี่ฮะ ตัวของฝั่งนี่ครับบากาบากัสกำลังตามลงมาแต่จะไหวหรือเปล่าเนี่ยครับเอ็กเทคเข้าไปผมจับล็อกลงต่อวายเรียบร้อยไปฮะวัน by วันแล้วตอนนี้ถอยเลยครับผมจ่ายแฟลชหนีไปก่อนครับ รามิร่าผม
เรามี ใช่ครับ แล้วจะโดนหนีบปิดครับ
โดนโอบล้อม มาต่อครับโอ้โหชิปเปอร์ผมเข้าชาร์จสองครับยังไงต่อดีทางด้านนี้ knock up กลับคืนมาเหมือนกันแต่ก็ไม่ไหวครับผมนะฮะ group up กันมาไม่ดีเท่าไหร่ครับผมเป็นจังหวะหนีครับของนั่นครัชเกมเมอร์ครับ เก็บตกได้สวยงามครับผม
แล้ว
EVOS
แล้วก็เป็น timing ที่ดีที่ฟรีมาก ๆ สำหรับการเอาบารอนตรงนี้ครับ EVOS เก็บคนช้าได้ดีมาก ๆ ครับตอนนี้
อ่า
โอ้โฮ ครับ จังหวะที่แบบ จังหวะ fight แรกที่เกิดขึ้นจากการที่ One by One แบบ มาหลงแล้วเสีย จี เอ อยู่ข้างในครับ
ครับ
แล้วโดนล้อมไว้ครับ ปิดหน้าปิดหลังครับ ออกไม่ได้ตายไปง่าย ๆ เลยครับ และนี่คือจังหวะปิดตอนท้ายครับ
และนี่ครับจังหวะที่ทิปเปอร์ชาร์จสองอะ
ครับผม Slingshot อะมันเตะเป็น
เดือด
เอ โอ อี อยู่นะครับ ในเวอร์ชันมือถือนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันอีกจักรวาลหนึ่งมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ
<laughs> ก็ก็เลยกลายเป็นตัว meta ส่วนคามิล
ใช่ครับ คือตัว
เอา
เขาเรียกว่าตัวน่าเกลียดนิดหนึ่ง ก็ยัง ก็ยังคงพูดได้อยู่นะ ทั้งที่มันเคยโดน nerf หนัก
<laughs>
ๆ มาแล้ว
อืม
ในช่วงแรก ๆ นะครับ
ครับผม เรียกว่าเห็นทุกแมตช์นะผมเห็นคามิลทุกแมตช์เลยตอนแรกๆอ่ะ
ใช่ครับ มันจะมี Camille Fiora อยู่ สอง ตัวเนี้ยนะครับ แต่ Fiora นี่คือโดนแบนนะ
อ๋อ ครับ แล้วก็เข้าครับผม
แล้วภาพเดิมครับพี่แบงค์ Baron
ลัง
แล้วก็ดันทุกเลนครับ
โอ
เหมื้อนเดจาวูกับวนเทปกลับกับเกมที่แล้วครับ
ย อืมแล้วเป็นการ split push ด้วยผมเพราะว่าใช้คามิลครับ นะฮะแอบ split push ด้านบนครับแต่ทางด้านตัวของฝั่ง อ่าคลัชเกมเมอร์ครับผมตัดสินใจไปกันบนส่วนหนึ่งนะครับเพื่อหวังว่าอาจจะเข้ามาลึกแล้วก็อาจจะจัดการทางด้านของคามิลได้คามิลก็ถอยอย่างรวดเร็วครับแล้วกลายเป็นว่าเสียด้านล่างไปผมจำใจฮะ นะเรื่อยๆยังไงดีครับเข้ามาครับโถมเข้าไปครับ EVOS ฝั่งทางด้านที่เข้าก่อนเลยครับวายครับ แอสซอแอนแบตเตอรี่ใส่เข้าไปจะเป็นนี้รวบไปกับแคทซาตานะครับอ้าวเหมือนจะดีหรือเปล่าเว้ยทางด้านตัวของนี้ก็บล็อกเป็นกับเคิร์สซอฟเซนเนตครับนังไงดีถอยกลับผมเจ็บหนักอยู่เหมือนกัน ต้องโดนออเรนาไปฮะ จี โฟ นี่ครับและด้านบนนี่ครับตีครับใส่หนักย้ำต่อครับทางด้านโลของฝั่งเทเลตระเบิดไปอีกครับ
สาม ทางเรียบร้อยครับ จากการที่พยายามดูเหมือนอาจจะฝืนนิดนึงสำหรับ EVOS ครับแต่ว่าผลลัพธ์ก็คือได้
อืม
turret สำเร็จครับ ทั้งสองทางครับ ตอนนี้บ้านโล่งแล้วครับ
ครับ
คัตเกมเมอร์ ไม่ดีครับเพราะว่าการอย่างนี้จะ
อีโวสบอกว่าขอบ้านอย่างเดียว
จะโดนพลังของไอตัว super minion ตัวยักษ์ตัวใหญ่นั่นดันบ้านนะครับ
โอ้ เคลียร์ยากจัดนะ เลือดอย่างหนาเลยฮะ
ใช่ครับ เลือดเยอะตีแรงด้วยครับ
เราดากอนครับผมเก็บดากอนอย่างเดียวครับทางด้านของ Crush Gamer ตอนนี้ก็นั่นแหละครับ อาจจะ fix lane ทำเลนได้ลำบากครับเห็นว่าโดน super minion ไปแล้วนะฮะ ส่วนทางด้าน EVOS ก็
ใช่ครับ
group up กันอีกทีนึงครับผมแล้วก็น่าจะ all in ในบางเลนนะครับหรือว่าถ้าใครแหลมมาเนี่ยน่าจะโดนแน่นอน เอสเรียลอยู่ใกล้ๆครับผม
กำลัง
คิดว่าไงครับ
กำลังจะดันเพื่อปิด เกมแล้วฮะ
และตามเข้ามาแซมเคลครับผมโดนพกรัวๆฮะ ฝั่งทางด้าน จี โฟร์ ครับ หลบไซโคนไม่ได้ฮะและตอนนี้ครับชาร์จครับผมแซมเคลผมแล้วก็ knock back ลงกลับมาใกล้ๆสักหน่อยครับผมจะไหวหรือไม่ผมแต่ตอนนี้ damage หนักมากผมรามิร่าร่วงไปก่อนครับผมทางด้านเช็คเดียมโซนอยู่ทางด้านหน้าแต่ก็ไม่ไหวครับผมโดนทางด้านดีวอสผมเข้าไปแล้วก็จบที่เน็กซัสเลยฮะเรียบร้อยกันไปครับผม EVOS ครับ สองศูนย์ ครับ
โอ้โห EVOS ยังคงเข้มเหมือนเดิมครับ ไม่มีเปิดโอกาสให้คัทได้หายใจฟาร์มอย่างที่อยากได้เท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ พอตัวเองได้ timing ของบารอนแล้วเนี่ยรีบดันมากๆเลยครับ ในทั้งสองรอบที่เขาได้นะ พื้นที่ในการฟาร์มของคัทไม่เหลือเลยฮะ
ครับผม
เมื่อกี้ ทั้งหมดเลยครับ
ที่บอกคือก็
พี่แบงค์ฮะ
ฮีโร่ double carry อย่างที่เนฟจี้ว่าไว้ผมก็ต้องการเวลาต้องการ timing ต้องการ late game ครับผมแต่ late game นี่ มัน power spike มันทิ้งห่างเกินไปผมจากตอนแรกที่ช่วงต้นเกมก็ยังเกาะกลุ่มได้อยู่อ่า objective ก็ยังคงได้อยู่ผมแต่ก็นั่นแหละครับพอ team fight เจอล็อกดาวน์นะฮะจากทางด้านตัวของฝั่งคามิลแล้วก็อามูมูนี่ก็น่าจะเล่นลำบากอยู่เหมือนกันครับนะฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าคลัชยังมีความหวังอยู่ในเกมถัดไปครับพี่แบงค์เพราะว่าเราเล่นกันถึง Best of Five ครับ
ครับ
เกมสุดท้ายนี้ อามูมูจะโดนแบนหรือเปล่านะครับ หรือว่าคาบิลจะถูกแบนแทนไหมนะฮะ
ครับ นี่คือการเล่นตัวเดิมแล้วก็
โอ้โหเดี๋ยว
fix timing แล้วสำหรับ Clutch Gamer แต่มันไม่ใช่การ fix timing ครับผมเป็นการแบบ จัดเลนมาสู้นะครับในช่วงต้นเกมเสียมากกว่าแต่ก็ยังคงแก้ในช่วงกลางเกมนะครับของด้าน EVOS ไม่ได้ครับผมในจังหวะ team fight เนาะนะครับผม นี่ฮะจีโฟร์
ใช่ฮะ อันนี้ก็เป็น โอ้โห คือจังหวะแรกเขาอาจจะดูเสีย First Blood ไปครับ แต่ว่าก็มีจังหวะที่เอาคืนกับการ
ครับ
solo kill เอสเรียวใต้ป้อมมานะครับ รวมถึงกับจังหวะ
อืม
teamfight ที่จัดการทีมได้ดีด้วย นะฮะ ก็เป็นเอ็ม
ทำดีครับ
วี พี ไปครับเกมนี้ สำหรับ จี โฟร์ ฮะ สองต่อศูนย์เลยครับ ตอนนี้ EVOS ขึ้นนำ Clutch Gamer ฮะ
ครับผม
อ่ะ
สำหรับใครที่รับชมอยู่ก็ยัง
นะครับ
ยังไม่จบลงเท่านี้ครับสำหรับคู่ระหว่างทางด้านตัวของฝั่งเอ่อ Clutch Gamer และ EVOS Clutch Gamer ยังเหลืออีกหนึ่งโอกาสครับผมซีรีส์เราย้ำกันอีกครั้งนะ Best of Five ครับผมสามในห้าครับใครชนะสามเกมถึงจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับนะฮะ นะฮะ
อ่ะครับ งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเกม สุดท้ายแล้วหรือเปล่าของ Clutch Gamer หรือ Clutch Gamer จะต่อลมหายใจในเกมถัดไปพักกันสักครู่หนึ่งครับผม